สวัสดีครับนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันในภาคเรียนที่สองแล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะยังไม่จริงจังกับเนื้อหาในบทเรียนบทเพลงมากนะครับวันนี้คุณครูจะมาทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนกันไปในภาคเรียนที่หนึ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับบทเรียนกันเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติวกันเรื่องการนั่งเล่นคีย์บอร์ดกันนะครับ เผื่อเวลากลับมาเรียนด้วยกันในห้องเรียนนะครับ เราก็จะได้ ถือโอกาสเป็นการทบทวนเรื่องการนั่งไปเลยนะครับ สำหรับการนั่งคีย์บอร์ดนะครับ เวลาเราจะเล่นคีย์บอร์ดเนี่ย เวลา การนั่งของเราต้องหลังตรงนะครับ ตัวอย่างนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ห่างจากคีย์บอร์ดนิดนึงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราวางนิ้วเนี่ยเราจะได้ เห็นไหมครับ เราจะได้ไม่ติดอย่างนี้นะครับเราวางไปเลยครับ นี่คือท่านั่งนะครับ หลังต้องตรง โค้งได้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำหนักเราถ่ายโอนไปที่มือทั้งสองข้างนะครับเพื่อเวลาการกดเราจะได้กดได้อย่าง แน่นขึ้นนะครับเสียงจะแน่นขึ้นนะครับเพราะว่าเราโค้งไปน้ำหนักเราจะถ่ายไปที่นิ้วมือของเรา เห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเคครับต่อมาครับการนั่งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูที่การวางมือนะครับ ในส่วนของการวางมือเนี่ย เราจะ ต้องตั้งมือให้ตรงนะครับโค้งๆประมาณนี้นะครับไม่แบนราบอย่างนี้นะครับถ้าเราวางนิ้วได้ ตรงนะครับตั้งตรงนี้นะครับ เราก็จะ กดได้อย่างชัดเจนถูกต้องนะครับ นี่นะครับตัวอย่าง เห็นไหมครับ โอเคนะครับหนึ่งเลยวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับการนั่งใช่ไหมครับหลังตรง สามารถโค้งได้นิดหน่อยเพื่อที่จะเอาตัวเราเข้าไปหาคีย์บอร์ดนะครับการวางมือ ก็คือ นิ้วต้องตั้งตรงนะครับ นี่นะครับคือวิธีการนั่งเล่นนะครับ ต่อมาครับ เก้าอี้นะครับควรจะสูงกว่าคีย์บอร์ดของเราเอ่อนั่งให้อยู่เหนือคีย์บอร์ดของเรานะครับไม่ต่ำเกินไปถ้าเราต่ำเกินไปเนี่ย อ่ะ ดูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลอง สาธิตว่าถ้าเรานั่งต่ำเกินไปเราจะเป็นยังไงครับสมมุติเรานั่งอย่างนี้ ต่ำเกินไปเราก็จะเล่นอย่างนี้เห็นไหมครับมันก็จะ มือเราก็จะตกแล้วเวลาการเล่นของเราเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงนะครับนะโอเคครับ ต่อมานะครับ เราได้สามเรื่องแล้วนะครับ เรื่องที่หนึ่งนั่งหลังตรงโค้งไปหาคีย์บอร์ดนิดหน่อยนะครับ สองคือ ตั้งนิ้วให้ตรงนะครับเวลากดจะได้กดได้อย่างชัดเจนนะครับ สามก็คือเลือกเก้าอี้อย่าเตี้ยกว่าคีย์บอร์ดจนเกินไปเพราะว่าเราจะเล่น ได้ ไม่ดีนะครับและเราก็จะไม่สามารถกดได้อย่างเต็มเสียงนะครับเพราะว่าพอเราอยู่ต่ำปุ๊บ มันก็จะ นิ้วเราก็จะถูกกดลงไปด้วยฉะนั้นทำให้แรงกดของเราก็จะน้อยลงไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมอย่างอื่นกันต่อเลยครับ สำหรับช่วงต่อไปนะครับเราก็จะมาดูคีย์บอร์ดกันนะครับว่า เขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะครับเมื่อกี้เราได้เรียน การนั่งไปแล้วใช่ไหมครับนั่งให้ตรง โค้งได้นิดหน่อยให้ตัวเราไปหา เครื่องนิดนึงเพื่อ ส่งแรงออกไปหานิ้วมือนะครับต่อมาครับสองก็คือ นิ้วมือต้องตั้งตรงนะครับ สามก็คือ จะต้อง เลือกเก้าอี้ที่เหมาะสมกับ ความสูงของคีย์บอร์ดนะครับไม่เตี้ยเกินไปนะครับเพื่อเราจะได้กดได้อย่างถนัด มีแรงกดนะครับ ต่อมาครับพอเรา มาถึงช่วงนี้แล้ว เรารู้แล้ววิธีการนั่งยังไง วางนิ้วยังไง แล้วก็ นั่งให้ถูกให้ตรงตำแหน่งยังไงนะครับเราก็มาดูกันว่า คีย์บอร์ดเนี่ย เขาเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คีย์บอร์ดเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับ เด็กๆจำไว้นะครับเผื่อออกข้อสอบนะ เครื่องลิ่มนิ้วคืออะไรครับก็คือเครื่องที่ต้องใช้นิ้วมือในการกดนะครับเพื่อเกิดเสียงนะครับ เราจะนิยมใช้คีย์บอร์ดเนี่ย ฝึกควบคู่ไปกับอะไรครับที่เราเคยเล่นกัน แบบฝึกหัด fingering ถูกต้องไหมครับ ใช้ในการเล่นเพลง และ สเกล ใช่ไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่คุณครูได้ให้เราไปเนี่ย จะเป็นตัวที่จะทำให้เรา เล่นคีย์บอร์ดได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนิ้วให้แข็งแรง เพื่อสร้างความคล่องแคล่วความชำนาญในการเล่นเพื่อเราจะไปสานต่อ บทเพลงต่างๆในอนาคต ถ้าทุกคน สนใจในทางดนตรีหรือทางคีย์บอร์ดหรือประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เรา จะมาทบทวน ตัวโน้ตนะครับ การวางนิ้วเราเรียนไปแล้วว่าต้องวางนิ้วตั้งตรงแต่เดี๋ยวเราจะต้องมาทบทวน เลขของนิ้วมือที่ใช้ในคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรา ไปรับชมกันเลยครับ
ครับต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับสัญลักษณ์นะครับหรือว่าตัวเลขที่เราใช้แทน นิ้วของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนสำหรับมือขวาให้นะครับนักเรียนดูนะครับมือขวาของเราเนี่ย สีฟ้านะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือ right hand นะครับหรือสัญลักษณ์ตัวย่อของเราก็จะเป็น อาร์ เอช นะครับส่วนนิ้วที่หนึ่งเนี่ยก็คือนิ้วโป้งนะครับนักเรียนดูตัวเลขตามด้วยนะครับ ตัวเลขที่หนึ่งก็คือนิ้วโป้งนะครับอย่างนักเรียนลองชูมือขึ้นมาก็ได้ครับมือขวาของเราเนี่ยนิ้วที่หนึ่งคือนิ้วโป้งนะครับนิ้วต่อไปครับนิ้วที่สองคือ นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้นะครับต่อไปครับนิ้วที่สามคือนิ้วกลางนะครับนิ้วที่สี่คือนิ้วนางนะครับนิ้วสุดท้ายนะครับนิ้วที่ห้าคือนิ้วก้อยนะครับเมื่อนักเรียนลองยกมือขึ้นมาแล้วก็ลองทำตามคุณครูดูนะครับอ่ะโอเคครับมือขวาเนี่ยเรารู้ไปแล้วว่าตัวเลขเนี่ยตั้งแต่นิ้วที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นนิ้วโป้งใช่ไหมครับเราก็จะมาจบที่นิ้วที่ห้าคือนิ้วก้อยนะครับอ่าให้นักเรียนจดจำตัวเลขเอาไว้นะครับเพื่อในการปฏิบัติบนเครื่องดนตรีเนี่ยหรือว่าคีย์บอร์ดของเราเนี่ยนักเรียนจะได้เล่นได้ถูกต้องนะครับต่อไปเรามาดูมือซ้ายครับมือซ้ายของเราเนี่ย นิ้วโป้งก็ยังเป็นนิ้วที่หนึ่งอยู่นะครับอ่านิ้วที่หนึ่งครับ นิ้วที่สอง ก็เป็นนิ้วชี้อยู่นะครับนิ้วที่สามก็คือนิ้วกลางนะครับ นิ้วที่สี่คือนิ้วนางนิ้วสุดท้ายครับนิ้วที่ห้าเช่นเดียวกับมือขวานะครับก็คือ นิ้วก้อยนั่นเองนะครับอ่า left hand ของเรานะครับสัญลักษณ์ตัวย่อก็จะเป็น L H นะครับแบบนี้นะครับนักเรียนลองจดจำเพราะว่าส่วนมากเราจะไม่เจอเขาเขียนเต็มๆแบบนี้นะครับเราจะเจอเขียนตัวย่อไว้อ่าเมื่อเรารู้จักตัวเลขทั้งสองมือแล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาทำความรู้จักกับกุญแจซอนนะครับกุญแจซอนหน้าตาแบบนี้ครับหรือเราเรียกว่า G clef นั่นเองนะครับส่วนมากเนี่ยเราจะเจอกุญแจซอนในการเล่นมืออะไรครับ มือขวานั่นเองนะครับนักเรียนจดจำชื่อไว้ครับนักเรียนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเกี่ยวกับกุญแจซอนนะครับหลายคนอาจจะจำชื่อไม่ได้ว่าเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่า G clef นั่นเองนะครับหรือว่ากุญแจซอนของเรานั่นเองนะครับอีกหนึ่งตัวครับที่นักเรียนจะสามารถพบเจอได้ในบทเพลงนะครับก็คือ F clef นะครับหรือว่ากุญแจฟานั่นเองนะครับกุญแจฟาเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะเล่นกันในมือซ้ายนะครับหรือการกดคอร์ดที่นักเรียนคุ้นเคยในการเล่นบทเพลงนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนจดจำชื่อไว้ด้วยนะครับ นี่คือกุญแจฟาหรือว่า F clef หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า bass clef นั่นเองนะครับเขาก็จะมีเขียนสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับสำหรับมือขวาแล้วก็ มือซ้าย เมื่อเราทำความรู้จักทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องจำให้ได้ก็คือตัวโน้ตนะครับตัวโน้ตที่เราคุ้นเคยก็คือโน้ตตัวกลมเป็นแบบนี้ครับ โน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะนะครับหรือชื่อเรียกของเขาอีกหนึ่งชื่อก็คือ whole note นั่นเองนะครับมีค่าสี่จังหวะครับ นี่โน้ตตัวกลมนะครับต่อไปโน้ตตัวขาวครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โน้ตตัวขาวเนี่ยจะมีค่าสองจังหวะนะครับหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า half note นั่นเองนะครับมีค่าสองจังหวะนะครับให้นักเรียนจดจำไว้ด้วยนะครับต่อไปนะครับโน้ตที่เราจะเจอกันบ่อยที่สุดนะครับคือโน้ตตัวดำไม่ว่าเราจะเล่นเพลงหรือว่าเล่นแบบฝึกหัดใดๆก็แล้วแต่นะครับชื่อของเขาคือ quarter note นะครับมีค่าหนึ่งจังหวะครับโน้ตตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะไม่ค่อยพบเจอในบทเพลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นโน้ตที่ยากเกินไปนะครับในแบบฝึกหัดต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่พบเจอนะครับก็คือโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนั่นเองหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า eighth note นะครับโน้ตตัวนี้มีค่าครึ่งจังหวะหรือหนึ่งส่วนสองจังหวะเท่านั้นนะครับเราก็จะไม่ค่อยพบเจอกันเท่าไหร่ นะครับ เมื่อเรารู้จักโน้ตทั้งสี่ตัวนี้แล้วนะครับต่อไปเรามาดูโน้ตที่เขาบันทึกไว้บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ให้นักเรียนดูสำหรับกุญแจซอนก่อนนะครับ กุญแจซอนอ่ะนักเรียนดูครับโน้ตบนนี้ก็จะแทนไปด้วยโน้ตตัวกลมนะครับให้ดูเป็นโน้ตตัวกลมนะครับ บรรทัดห้าเส้นของเราเขาจะเขียนโน้ตเอาไว้วันนี้คุณครูจะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักโน้ตทั้งห้าตัวนะครับโน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวโดครับนักเรียนสังเกตว่าโน้ตตัวโดเนี่ยเขาจะไม่เขียนไว้ในบรรทัดห้าเส้นนะครับแต่เขาจะมีเส้นน้อยนะครับอยู่ใต้บรรทัดห้าเส้นอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือโน้ตตัวโดหรือว่า middle C ของเราที่คุณครูทุกท่านชอบพูดบ่อยๆเวลาเรา วางนิ้วสำหรับเล่น C major scale นะครับนี่คือโน้ตตัวโดหรือ middle C นั่นเองนะครับตัวต่อไปครับขยับสูงขึ้นมาตัวที่สองครับคือโน้ตตัวเรนะครับก็จะอยู่ใต้เส้นแบบนี้นะครับนักเรียนต้องจดจำนะครับว่าตำแหน่งของเขาอยู่ตรงไหนและชื่อเรียกของเขาคืออะไรนะครับโน้ตตัวเรนะครับขยับขึ้นมาแบบนี้นะครับเราได้ตัวโดตัวเรต่อไปครับตัวมีตัวมีเขาจะเขียนไว้บนเส้นนะครับ เขียนทับเส้นไว้แบบนี้นะครับคือโน้ตตัวมีนะครับ ให้นักเรียนจดจำไว้ด้วยนะครับโน้ตตัวมีโน้ตตัวที่สี่ของเราครับตัวต่อไปโน้ตตัว ฟานะครับโน้ตตัวฟาเขาก็จะเขียนไว้ในช่องนะครับถ้านักเรียนเคยท่องมีโซ่ที่รถไฟนะครับหรือว่ารถไฟลากเด็กมาเนี่ยโน้ตของเขาก็จะ มีตำแหน่งที่ต่างกันนะครับมีโซ่ที่รถไฟก็คือโน้ตที่อยู่บนเส้น ถ้ารถไฟลากเด็กมาเนี่ยก็คือโน้ตที่อยู่ในช่องนะครับแบบนี้นะโน้ตจะอยู่ในช่องนะครับนักเรียนลองจดจำมีวิธีการจำหลายๆอย่างนะครับให้นักเรียนลองนำไปปรับใช้ดูนะครับต่อไปครับโน้ตตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโน้ตที่อยู่บนเส้นนะครับก็คือโน้ตตัวซอนเห็นไหมครับโน้ตตัวซอนทำไมถึงเรียกโน้ตตัวซอนครับเพราะว่าโน้ตตัวซอนเนี่ยเขาจะเขียนไว้บนเส้นที่ตรงกับ หัวของกุญแจซอนแบบนี้นะครับให้นักเรียนจดจำแบบนี้นะครับ นี่คือโน้ตตัวซอนเราก็จะได้โด เรมีฟาและโน้ตตัวซอนนะครับห้าตัววันนี้ให้นักเรียนจดจำด้วยนะครับว่า ตำแหน่งของโน้ตเนี่ยเขาเขียนไว้ตรงไหน และเขาอยู่ในช่องหรืออยู่บนเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าโน้ตอะไรนะครับอ่านอกจากจะรู้ค่าตัวโน้ตแล้วเราก็ต้องรู้ตำแหน่งของตัวโน้ตด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องอ่านโน้ตให้ถูกต้องด้วยนะครับ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้สำหรับมือขวาอย่างเดียวนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทบทวนเกี่ยวกับ C major scale กันเลยครับ
วันนี้นะครับเราก็มาทบทวนสเกลกันเหมือนเดิมนะครับ อ่า เราอยู่ที่ตำแหน่งไหนครับ วันนี้เราไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับ ซี สาม ครับ อ่า ซี สาม ยังมีอยู่นะครับจะอยู่ในคีย์บอร์ดเลยเห็นทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ ซี สอง นั่นเองนะครับอ่าก่อนอื่นเลยเรามาทบทวน สเกล มือขวาก่อนนะครับ มือขวาเราจะเล่นยังไงครับ เริ่มที่นิ้วหนึ่ง เร มีแล้วหมุนนิ้วที่ หนึ่งนั่นเองครับเราจะเล่นโด เร มีแล้วก็มาฟาไปที่นิ้วที่หนึ่งนั่นเองครับขึ้นมาเลยครับซอน ลา ทีโด ตามทันไหมครับเด็กๆลองใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ โด เร มีสอดนิ้วโป้งฟา ซอนลาที โด ไล่ลงมาครับที ลา ซอน ฟาหมุนนิ้วที่สามนะครับมี เร and โดนั่นเองนะครับ อ่าเราจะกลับมานิ้วที่สามตอนตัวมี แล้วลงมาสองแล้วก็หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าตัวท้ายจะเป็นไงนะครับเอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับโดอยู่ที่นิ้วก้อยใช่ไหมครับหรือนิ้วห้า ลงมาที ลาซอนฟาไล่ลงมาห้านิ้วแล้วหมุนที่นิ้วที่สามที่ตัวมีเร and โดนั่นเองนะครับ อ่า ลองใหม่อีกหนึ่งรอบตั้งแต่ขาขึ้นและขาลงเลยนะครับ one two three go โด เร มี ฟา ลงมา ซอน ฟาหมุนนิ้วที่สาม อ่าตามทันไหมครับ ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับถัดมาเลยคือมือซ้ายนั่นเองนะครับมือซ้ายเราจะตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับ มือซ้ายเนี่ยเราขาขึ้นเราจะไปทั้งห้านิ้วเลยนะครับ โด เร มีเริ่มที่นิ้วห้านะ ซอน แล้วพอถึงตัวซอนปุ๊บใช่ไหมครับเราหมุนนิ้วที่สามขึ้นมาเลยลาทีแล้วก็พอดีที่นิ้ว หนึ่งที่ตัวโดพอดีครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ห้านิ้วก่อนนะครับเริ่มที่นิ้วห้าเลย โด เร มีฟาซอนหมุนนิ้วที่สามลา ที โดตามนิ้วเลยที ลาอ่าพอเรามาถึงตัวลงนะครับ เราถึงตัวโดลงแล้วขาลงเราจะเล่นโดที ลาแล้วก็สอดนิ้วที่หนึ่งไปที่ตัวซอนนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับโด ที ลาสอดนิ้วที่หนึ่ง ซอนนั่นเองนะครับ ลงมาเลยฟามีเร เห็นไหมครับ ลงมาห้านิ้วเลย ง่ายๆใช่ไหมครับ อ่า ลองใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับขาลงนะครับจากตัวโดอยู่ที่นิ้วที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่ะเราลงมาโดทีลาสอดนิ้วที่หนึ่งลงมาซ่อน แล้วก็นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันฟา มีเร โดนั่นเองนะครับ อ่า โอเคทีนี้ขอทั้งขาขึ้นและขาลง ครูขอให้นักเรียนเล่นตามไปเลยนะครับ one two three go ซอนลาที โด ทีลาซอนสอนนิ้วโป้งฟา มี เร โด นี่นะครับก็คือ สเกลมือซ้ายนั่นเองต่อมาครับเราจะมารวมสองมือเลยนะครับ one two three go โด เร มีขาขึ้นมือขวาหมุนก่อนนะครับเหมือนที่เราซ้อมกันซอนพอถึงตัวซอนปุ๊บมือซ้ายหมุนตามลา ที โด เห็นไหมครับมือขวาจะหมุนก่อนตรงตัวมีนะครับ one two three go โด เร มีแค่นี้ครับฟาเห็นไหมซอนต่อมาลานิ้วที่สามที โดไล่ลงมาเลยครับที ลาสอดนิ้วโป้งมาซอน ฟา มีหมุนเร and โด อ่า เราอาจจะไม่ทันขาลงนะครับเดี๋ยวคุณครูจะลองเล่นขาลงใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ขาลงเนี่ยมือไหนหมุนก่อนครับ มือซ้ายนะครับ โด ที ลาพอถึงตัวลาปุ๊บนิ้วที่หนึ่งเราสอดที่ตัวซอนเลยนะครับซอน ฟาพอถึงตัวฟาปุ๊บนิ้วที่สาม ในมือขวาลงทันที อ่า นิ้วที่สามจะลงในตัวไหนครับ ตัวมีนั่นเองนะครับขาลงใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ one two three go โด ที ลาซอนฟาหมุนมี เร โดนี่นะครับ ก็คือขาลงนะครับเราจะมาทบทวนขาขึ้นและขาลงเล่นต่อเนื่องเลยนะครับนักเรียนเล่นตามไปเลยนะครับ one two three go เร หมุน หมุน โด สอดซอน หมุนมี แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์ แรกของภาคเรียนที่สองนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราได้เรียนอะไรกันบ้างเราได้ทบทวนการนั่ง ใช่ไหมครับการนั่งนั่งยังไงหลังต้องตรงโค้งนิดหน่อยนะครับการวางมือการวางมือเราต้องวางทำไมครับ วางให้นิ้วตั้งตรงนะครับ การจัดเก้าอี้ ไม่เตี้ยเกินไปนะครับเพื่อเราจะได้กดได้อย่างมีน้ำหนักนะครับต่อมาครับเราได้เรียนรู้ว่าประเภทเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดเป็นประเภทอะไรครับเป็นประเภทลิ่มนิ้วถูกต้องไหมครับการที่จะเล่นได้ดีขึ้นเราต้องใช้แบบฝึกหัด fingering สเกลเพลงนะครับต่อมาครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆที่เจอกันในตัวโน้ตในโน้ตเพลงนะครับเช่นกุญแจซอน G clef F clef นะครับ ได้รู้จักตัวโน้ตได้รู้จักนิ้วมือว่านิ้วอะไรคือ นิ้วอะไรเบอร์ไหนเล่นนิ้วอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเราได้เรียนรู้ทบทวนเกี่ยวกับสเกลนะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ มากที่สุดนะครับและ ขอให้เรากลับไปทบทวนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ